สวัสดีค่ะพบกับช่องจา่าไทยเปนเนี่ยนะคะวันนี้เป็นวันเกิดแฟนจ่านะคะแล้วจ่าก,ก็มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนด้วยเป็นของขวัญแต่ของขวัญกล่องนี้เป็นกล่องหลอกนะคะข้างในเป็นหอยขูดเอาไว้หลอกแฟนก่อนนะคะแต่จ่าจะมีกล่องใหญ่เซอร์ไพรส์ด้วยอย่าลืมรอชมกันนะคะอย่าเพิ่งกดไปไหนนะ Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to daddy. Yay. I make a wish. Bro it now. You finished make a wish? oh look at this hey! <laughs> และนี่นะคะกล่องขวานกล่องจริงนะคะ Happy birthday No way Happy birthday love Open open

That's a nice one. Fuck yeah, I was looking for it. <laughs> Yay! I was thinking. That's my. Wow, this, that's a nice one. ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย